ประกาศ คณะรักษาความสงบแห่งชาติ ฉบับที่ 15/2557 เรื่องขอให้ระงับการถ่ายทอดออกอากาศของสถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เคเบิล โทรทัศน์ระบบดิจิตอล และสถานีวิทยุชุมชน เพื่อให้การเผยแพร่ข่าวสารไปสู่ประชาชน เป็นไปด้วยความถูกต้องปราศจากการบิดเบือน อันจะก่อให้เกิดความเข้าใจผิด จนส่งผลกระทบต่อการรักษาความสงบเรียบร้อย จึงให้สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเคเบิล โทรทัศน์ระบบดิจิตอล และสถานีวิทยุชุมชน ระงับการถ่ายทอดออกอากาศทันทีดังนี้ 1. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม MV5 2. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม DNN 3. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม UDD 4. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียมเอเชียอัปเดต 5. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม P&P 6. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม 4 Channel 7. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Blue Sky 8. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม FMTV 9. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม T-News 10. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม ASTV 11. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Hot TV 12. สถานีโทรทัศน์ Voice TV 13. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม Rescue 14. สถานีโทรทัศน์ดาวเทียม เครือข่ายนักศึกษาประชาชน ปฏิรูปประเทศไทย คปท. 15. สถานีวิทยุชุมชนที่ไม่ได้รับอนุญาตให้จัดตั้งขึ้นตามกฎหมายที่กำหนด ทั้งนี้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ประกาศณวันที่ 22 พฤษภาคม พุทธศักราช 2557 พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ